ผลิตภัณฑ์ Agel เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆเลยครับ เพราะว่าสามารถที่จะตอบสนองความต้องการเนี่ยของคนทั้งโลกได้ เพราะว่าปัจจุบันนี้เรามีหลายโรคนี่ครับที่ต้องบอกว่าทุกคนมีความเสี่ยงเลย นั่นก็คือเช่นโรคมะเร็งอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เนี่ยพอเป็นทีก็รุนแรงระยะสามระยะสี่ระยะสุดท้าย แล้วไม่มีทางที่จะรักษาได้เลย บางคนอยู่ได้ช่วงอายุสั้นมากเลยสามเดือนหกเดือน ยังมีโรคอื่นๆที่ตามมาที่รุนแรงอีกในปัจจุบันนี้เช่นโรคหัวใจเบาหวานความดันโลหิตสูงอย่างนี้เป็นต้นโรคภูมิต้านทานผิดปกติก็เยอะนะครับมาแรงขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราไม่มีความรู้ความเข้าใจในการที่จะป้องกันสุขภาพเนี่ยนะครับเราก็จะมีโอกาสป่วยเป็นโรคพวกนี้เมื่อเรามีอายุมากขึ้นเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ Agel เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ซึ่งเน้นที่จะป้องกันโรคพวกนี้ได้ครับคุณกบถ้าเราป้องกันโรคพวกนี้ได้เราก็จะมีอายุยืนยาวขึ้นต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ Agel เนี่ยออกแบบมาเพื่อทำให้เราใช้ได้อย่างง่ายๆเลยเพราะเป็นผลิตภัณฑ์ในรูปแบบเจล แต่เจลมันดูดซึมได้ง่ายนะครับสะดวกสบายนะครับใช้ได้ทุกที่เลยประสิทธิภาพก็สูงนะครับแนะนำบอกต่อกันได้อย่างง่ายๆด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้วันนี้ผลิตภัณฑ์ Agel เนี่ยได้รับการตอบรับอย่างรวดเร็วจนทำให้เรามียอดธุรกิจที่เติบโตเป็นประวัติศาสตร์ของโลกไปเรียบร้อยนะถ้าอย่างนั้นผลิตภัณฑ์ดีเนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสทางธุรกิจที่ดีด้วยสามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้การใช้ผลิตภัณฑ์และแนะนำบอกต่ออย่างง่ายๆถ้าเราแนะนำบอกต่อเนี่ยเราก็จะ ทานฟรีละ พอทานฟรียังไม่พอเรายังมีรายได้เพิ่มมากขึ้นแล้วแน่นอนว่าถ้าเราเรียนรู้มากพอว่าธุรกิจนี้ทำอย่างไรเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เรียนรู้ในเรื่องผลิตภัณฑ์เรียนรู้ในเรื่องของระบบในเรื่องการทำธุรกิจแล้วถ้าเราเรียนรู้มากเพียงพอเราลงมือทำตั้งเป้าหมายเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของเราได้จริง
เพียวอึ้งวิจารณ์ปัญญา ตอนนี้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลพหลพลพยุหเสนาที่เมืองกาญนะครับ ก็ได้มีโอกาสไปร่วมประชุม convention นะครับ ที่รัฐยูทาห์ที่เซาท์เลกซิตี้ของ convention ของ Agel นะครับถือว่าเป็นปีที่สองที่ผมได้ไป ผมไปครั้งแรกเมื่อเดือนตุลาปีที่แล้วครับ ตอนนั้นก็ถือว่ายิ่งใหญ่มากแล้วครับ แต่ครั้งนี้ไปในครั้งนี้กลับพบความยิ่งใหญ่ที่มากกว่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเห็นว่า จำนวนของผู้ที่มาประชุมจากประเทศต่างๆ ห้าสิบ ประเทศมีประมาณ เจ็ดพัน กว่าคนขึ้นไปนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยการขยายตัวไปสู่ประเทศต่างๆมากขึ้น เห็นแนวทางในการดำเนินการของประเทศต่างๆ ผมเชื่อว่าจะสามารถนำประยุกต์ใช้กับประเทศไทยได้เป็นอย่างดี Agel เป็นคำตอบที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพท่าน และขณะเดียวกันผู้ที่ต้องการสนใจเรื่องของธุรกิจก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุดเช่นเดียวกัน
นะครับ ก็ทำธุรกิจนี้มาเนี่ยได้ประมาณ ห้า เดือนแล้วครับ จากการแนะนำของคุณตุ๊กตา แล้วก็คุณหมักที่อยู่ที่ภูเก็ตนะครับใช่ครับ
พี่หมากนะคะ
ก็ทำมาตอนนี้ประสบความสำเร็จเป็นตำแหน่งระดับ Senior Manager ตัดสินใจสมัครเพราะว่าเห็นว่าสินค้าดีครับ แล้วก็อยากจะดูแลสุขภาพครับ แต่พอดูแลสุขภาพไปเองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออของมันดีจริง ๆ
ค่ะ
ก็ได้เกิดการแนะนำบอกต่อกับคนที่เรารักนะครับ
ค่ะ
พอบอกไปบอกมาบอกไปบอกมาแล้วเราก็พี่หมักก็ชวนมาเข้างานชวนเข้าระบบเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วระบบมันก็สามารถรันธุรกิจจนเกิดขึ้นประสบความสำเร็จจนถึงวันนี้ได้ครับ
ชื่อศรีนะคะ เป็นกุมารแพทย์โรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดอยุธยานะคะ
วิทยานะคะ
ใช่ค่ะ
คุณหมอประทับใจสินค้าตัวไหนของเอเจลบ้าง
ประทับใจหลายตัวนะคะ เพราะว่าตัวเองกับคุณแม่ใช้หลายตัวค่ะ คุณแม่กินสี่อย่าง
อะไรบ้าง
กินเอ็กโซอูมิแล้วก็ฮาร์ดแล้วก็เฟล็ก ตัวเองกินเอ็กโซแล้วก็ใช้เอเซ ก็ประทับ คิดว่าได้ผลทุกตัวเลยอะค่ะใช่
ตัวเลยนะคะ ในฐานะที่เป็นหมอเนี่ย จริงๆแล้วก็เป็นหน้าที่การงานที่ดีอยู่แล้วนะคะทำไมคุณหมอถึงสนใจธุรกิจนี้
ตอนแรกเนื่องจากว่าทานแล้วได้ผลดี ก็คิดว่าผลิตภัณฑ์นี้คือดีมากๆ แล้วก็ถ้าเกิดว่า รายได้มันเป็นผลข้างเคียงเหมือนที่ Doctor แชทมาโลนบอกก็คือดีที่สุด
ผลิตภัณฑ์เอเจลเนี่ยมันเป็นอะไรที่ใหม่เพราะว่าเป็นนวัตกรรมใหม่ล่าสุด ปกติเนี่ยเราจะเห็นอาหารเสริมแบบเดิมๆก็คือเป็นลักษณะเป็นเม็ดเป็นผงแล้วก็เป็นน้ำนะคะ ซึ่งมันก็จะมีข้อด้อยแล้วก็ข้อเสียของมันอยู่แล้ว เรื่องการดูดซึมบ้างหรือว่าความสะดวกในการกินบ้าง แต่ณปัจจุบันเนี่ยเมื่อมีนวัตกรรมใหม่ก็คือเป็นเจลเนี่ยไม่เคยมีเจ้าใดเลย แล้วพอลองสัมผัสแล้วในเรื่องการดูดซึมเนี่ยออกฤทธิ์ได้ทันทีนะคะ ทั้งซองที่เราซื้อกินหรือว่าเราลองได้ใช้ดูเนี่ยก็คือมันจะได้รับอย่างเต็มที่นะคะ สารอาหารเต็มเปี่ยมนะคะ แล้วก็ออกฤทธิ์อย่างชัดเจน ทุกคนที่ได้แนะนำไปเนี่ยได้รับสินค้าเอเจลแล้วเนี่ย ได้ผลเกือบทั้งสิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรสชาติก็อร่อยพกพาก็สะดวก
เป็นธุรกิจที่ทำให้เรามีรายได้เกษียณตัวเองได้ภายในสามปีด้วยรายได้ที่มากกว่า สามแสนถึงสามล้านบาทต่อเดือนนะครับในฐานะแพทย์นะครับก็เป็นอาชีพที่ดีอยู่แล้วแต่ว่าเราก็มีชีวิตครอบครัวและเราก็อยากจะมีชีวิตที่เรียกว่า quality of life คือมีคุณภาพชีวิตเหมือนกันนะครับสมัยก่อนเนี่ยเวลาเรากลับบ้านเราก็จะเจอลูกนอนหลับรู้แต่ว่าวันนี้ลูกยาวเท่าไหร่แล้วไม่รู้ว่าลูกสูงเท่าไหร่เพราะกลับไปลูกหลับแล้ว
ยาวอย่างเดียวค่ะค่ะ
นะครับแต่ว่าเมื่อธุรกิจนี้ ผมทำแล้วประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับตอนนี้ผมสามารถกลับไปสามารถเล่นกับลูกได้พาลูกไปว่ายน้ำขี่จักรยานนะครับทำให้รู้สึกชีวิต เปลี่ยนแปลงไปมีความสุขในครอบครัวมากขึ้นนี่คือคำตอบที่หนึ่งเรื่องของธุรกิจนะครับคำตอบที่สองคือเรื่องผลิตภัณฑ์นะฮะ Agel เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้เห็นความแตกต่างจากการกินตัวอาหารเสริมหรือสารอาหารบำบัดค่อนข้างมากนะครับด้วยเทคโนโลยีที่ไฮเทคข้อที่หนึ่งคือเรื่องของการที่สามารถกินได้ตลอดเวลาเราพกเป็นซองนึกอยากกินเวลาไหนก็กินได้ตลอดเวลานะครับนอกจากเรื่องของการกินได้ตลอดเวลาแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของการที่มันดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ เก้าสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยาเม็ดที่เรากินอยู่เนี่ยเข้าสู่กระแสเลือดได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างมากก็ บางตัวได้แค่สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โดยทั่วไปบางตัวไม่ถึงสิบบางตัวไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำบางตัว ศูนย์จุดหนึ่ง บางตัว ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้ผลของการกินยาเนี่ยได้ผลค่อนข้างน้อยแต่เอเจลเนี่ยมันเป็นอาหารที่ย่อยให้เรียบร้อยแล้วกินเข้าไปปุ๊บมันดูดซึมที่ลำไส้เล็กแล้วเข้าสู่กระแสเลือดได้เลยเหมือนกับเราฉีดยาเข้าสู่กระแสเลือดโดยที่ไม่ได้เจ็บตัวอะไรนะครับบางคนก็กินด้วยเหตุนั้นเออไม่ต้องเจ็บตัวแต่ว่าออกฤทธิ์เหมือนยาฉีดเพราะเราคงทราบว่าถ้าฉีดยากับกินยาเนี่ยฉีดยาได้ผลดีกว่าอยู่แล้วมันมันเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้ยาเข้าสู่กระแสเลือดได้โดยตรงนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่เมื่อผมแนะนำให้กับคนรู้จักในฐานะเป็นแพทย์ด้วยแนะนำกับผู้ป่วยนะครับมันก็เลยเกิดผลค่อนข้างชัดเจนก็เป็นคำตอบสองเรื่องระหว่างธุรกิจกับเรื่องของผลิตภัณฑ์